สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุทุกคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะสิเฮ็ด แยมเนาะค่ะสิพามาเก็บลูกควีนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เหลืองหอมแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วเบิ่งค่ะ เบิ่งสีเขาเนาะ ตอนนี้กับบรรยากาศค่ำๆแดดส่องแน่ค่ะนี่ค่ะ คันอยู่ห่มก็สิเป็นสีจังสีค่ะ สีเหลืองแล้วหอมหอมเด้อค่ะเด้อ Ammy ก็เก็บไปหลาย ถังแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้า พูดแล้ว โยนลงเลยค่ะ โอ้ย นี่เด้อค่ะเด้อ เป็นแมงเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวเฮาไปเลือกเอาเนาะค่ะเนาะตอนเฮาหั่นเป็นชิ้น หมดแล้วอีเทิงฟ้าหุ่นค่ะ <laughs> สูง ต้นว่าสูงดอกแต่ว่าหมากเขาเพิ่งค่ะ แต่มันเป็นจังไดดอกมันก็สิเป็นแมงแน่ฝนตกแน่ เนาะค่ะ โอ้ยพุ่นแล้วถึงมานะ ลูกนั่นได้จังเอาค่ะพุ่นละมีแต่ลูกสูงๆค่ะ ลูกต่ำๆ Ammy เก็บเบิดแล้วเนาะพุ่นแล้ว ใส่ละเห็นอยู่ กับบ่พาเก็บโดนดอก เดี๋ยว Ammy สิเก็บไปเองเนาะจ้ะใส่ที่ทางไปจ้าเพื่อนๆและนี่ก็คือลูกควีนที่ Ammy เก็บมาแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิสังเกตเห็นว่ามีแมงมีอีหยังมาเจาะเนี่ยเนาะจ้ะเนาะลูกนี้ก็เหลืองงามอยู่จ้ะแต่ว่ามีห้อยแมงค่ะ เดี๋ยว Ammy ก็สิมาล้างแล้วก็เลือกเอาเนาะค่ะว่าอันใด เป็นตาใส่ได้ใส่บ่ได้เข้าก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งอุปกรณ์ที่เฮาต้องเตรียมในการเฮ็ดแยมเนาะค่ะเนาะอันแรกก็สิเป็นหม้อใบใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะมา ไว้ใส่ผลไม้เฮาเนาะจ้ะเนาะมีเขียงค่ะ มีดค่ะถุงมือเนาะค่ะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้มันสิเฮ็ดให้มือเฮาแดงเด้อค่ะเด้อคันบ่ใส่ถุงมือนี่ล้างออกยากอยู่จักหน่อยจ้ะจังใดก็ เตรียมถุงมือมาไว้ค่ะ แล้วก็สิมีน้ำตาลเนาะค่ะน้ำตาลก็แล้วแต่ค่ะคันผู้ใดมักหวานน้อยมาหวานหลายเนาะจ้ะส่วนตัว Ammy นี่ สิใส่ผลไม้1กิโลกับน้ำตาลประมาณครึ่งกิโลเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ผู้ใดมักหวานหลายก็เพิ่มมักหวานหน่อยก็ลดเอาเนาะจ้ะเนาะเป็นสูตรของเฮาเองจ้ะ แล้วก็สิมีเขาเอิ้นว่าหยังขวดแก้วเนาะค่ะเนาะไว้ใส่ผลไม้เฮานั่นจ้ะตอนกวนแล้วเนาะแล้วก็ฝาปิดค่ะ Ammy ก็ซื้อมาหลายอยู่ในบ้านเนาะจ้ะจ้าเพื่อนๆตอนนี้ Ammy ก็สิมาปอกเปลือกผลไม้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เปลือกกับเปลือกบางๆค่ะ เขาก็จะปอกจังซี่ละค่ะ ขูดเนาะค่ะเนาะ มีกระสิขูดง่ายๆนี่แหละค่ะ กะสิมีแมงนะจ๊ะเดี๋ยวเฮาจังมาเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ จังสี่เขาจะมาปอกออกที่หลังเนาะค่ะเนาะ ก็สิปอกไปจัก 2-3 ลูกก่อนจ้ะแล้วจังมาหั่นเนาะค่ะเนาะ ผลไม้ชนิดนี้เนาะค่ะเอาเฮาเอาไปตำกระแซบได้จ้ะเอมมี่ลองตำแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้อหลังคันมีเวลาเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หอมหอมค่ะ กินตอนนี้ก็แซ่บๆอยู่ค่ะคันจิ้มเกลือก็ได้เด้อค่ะเด้อ อันเฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำนี่แหละจ้ะ <laughs> สไตล์เอมมี่นะคะเนาะซิมค่ะ แซ่บๆสมๆหอมๆหวานๆค่ะหลายรสชาติเนาะจ้ะเนาะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เอมมี่ก็จะมาหั่นให้เบิ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ สีแข็งโอ้เบิ่งค่ะ มันก็สิมีแมงอยู่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ เฮาก็มาหั่น เป็นชิ้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาเลือกเอาค่ะ เอมมี่ก็สิปาดออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันให้มันสุกคักผลไม้ทุกชนิดละจ้ะมันก็สิมีไอ้ แมงเนาะค่ะเนาะ จังสี่ค่ะแล้วก็หั่นครึ่งจังสี่ค่ะ โอเคใส่หม้อค่ะ หลังจากนี้เราก็จะไปล้างทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีเศษแมงเศษอีหยังเดี๋ยวมันสิบ่สะอาดเนาะจ้ะเนาะ เอมี่ก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ หั่น 3-4 ชิ้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอาค่ะอันใดเป็นแมงเราก็เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ หั่นครึ่งอีกค่ะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เอมมี่กับสิมาเบิ่งลูกนี่ว่ามันมีอีกบ่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะค่ะเนาะ โอ้ลูกนี่งามอยู่ค่ะ เม็ดเขาก็สิเป็นเม็ดน้อยๆอย่างสี่ละค่ะคือเม็ดแอปเปิลนี่ละค่ะข้างในเนาะเพื่อนๆเห็นป่ะจ้ะ นี่ค่ะ เอมมี่ก็สิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแบ่ง3ชิ้น นะจ๊ะ งามอยู่ค่ะลูกนี้ ตัดแกนตรงกลางออกแล้วค่ะเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยคือเก่า ซ้ำนี่แหละค่ะ โอเคจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้ Ammy ก็ต้องขอตัว หั่นผลไม้พวกนี้ให้เบิดเดี๋ยวตอนมากวนตอนอีหยัง Ammy สิ พามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ จ้าตอนนี้ Ammy ก็สิพามาใส่น้ำตาลเนาะจ้าผลไม้ของ Ammy ใส่2กิโลเด้อค่ะกับน้ำตาล1กิโลเนาะจ้าเนาะ Ammy ก็สิใส่ไปจังสี่เลยจ้า ใส่ไปเฮ็ดเป็นสั้นๆไปจังสี่ละค่ะ ต่อจากนี้ Ammy ก็สิไปเอาผลไม้มาอีก2กิโลเนาะจ้าแล้วก็โรยน้ำตาลเฮ็ดจนเต็มหม้อนี่ละจ้า รอลุ้นนำกันตอน Ammy กวนสุกแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าตอนนี้ Ammy ก็สิโรยน้ำตาลรอบสุดท้ายค่ะทั้งหมดนี่8กิโลเนาะค่ะ Ammy ก็สิใส่น้ำตาล อยู่4กิโลเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปค่ะ โรยข้างบนจากนั้นก็สิตั้งไฟเนาะจ้ะเนาะ ตั้งไฟ อ่อนๆค่ะ หลังจากนั้นก็พอน้ำตาลละลายอีหยังแล้วก็ต้มเดือดได้เด้อค่ะเด้อ จากนี้เฮากะ จะกวนไปเรื่อยๆนะคะจน ผลไม้เฮาสุกละลายหมดแล้วก็ค่อยกวนไปกวนไปเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ Ammy ก็ได้กวนผลไม้มาสักพักแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็สิสังเกตเห็นว่า น้ำเขาก็สิออกหลายอันนี้กับมีน้ำตาล4กิโลเนาะจ้ะเนาะจากเต็มหม้อจ้ะ เต็มหม้อก็สิ เหลือซ้ำนี้ค่ะตอนนี้ Ammy ก็สิกวนไป กวนก็ใส่ไฟอ่อนๆเด้อจ้ะตอนนี้นะ Ammy ก็ตั้งอยู่เตาผิงเนาะจ้ะเตาผิงของ Ammy ก็เป็นแบบนี้ละจ้ะ พอดีมื้อนี้มันหนาวเนาะค่ะก็เลยจุดไฟเนาะ จุดไฟนั่นละจ้ะ วันนี้ ก็เลยฉวยโอกาสเอามาตุน <laughs> ก็เอิ้นว่าเอามาตุนเอามากวนใส่ ตรงนี้เลย ไอ้นี่เป็นเตาผิงสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะใส่ฟืนค่ะแล้วก็สิมีเตาอบเนาะ เตาอบเอาไว้อบเนื้ออบไก่อบขนมปังอบแล้วแต่จ้ะ ก็สิเป็นของแม่ย่าแต่โดนละจ้ะบ้านหลังนี้เนาะเพิ่นก็ ซื้อมาไว้ อันนี้ก็ซ่องเป็นช่องอะไรอย่าง ขี้เถ้าเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนบ่นี่ นั่นละจ้ะ เฮาจุดไฟข้างบนขี้เถ้าก็สิลงมาข้างล่างเนาะค่ะเนาะ หม่องนี่ก็หม่องเก็บฟืนเก็บอีหยังนั่นล่ะค่ะจักอีหยังอยู่เต็มอยู่สกปรกอยู่เอ้าบ่ต้องเบิ่งดอก <laughs> Ammy ก็ผิงไฟไปนำค่ะเฮ็ดกับข้าวไปนำเนาะประหยัดแก๊สเนาะ <laughs> มื้อใดอันจุดไฟก็ จุดเตาผิงก็เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ก็ได้ค่ะเอาหม้อกระทะเอาหม้อต้มอีหยังมาฮ้อนคือกันค่ะ อันนี้ก็ แทนแอร์อุ่นได้ฮ้อนอันฮ้อนก็ฮ้อนแอร์อุ่นเนาะประหยัดแก๊สค่ะ ผิงไฟไปพร้อม เฮ็ดกับข้าวไปนำ เพิ่มความร้อนในบ้านเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเนาะเอมี่ก็สิตุ้นไปพุ่นละจ้าจนฮอดอันค่ำพุ่นละคันค่ำมื้อนี้บ่แล้วเนาะก็เฮ็ดต่อมื้ออื่นค่ะมันก็บ่เสียหายเด้อค่ะเด้อตุนไปเรื่อยๆจ้าจน อันนี้ละลายมันกวนกวนกวนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นละจ้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอน เอมี่กวนเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อแล้วก็สิมาบรรจุขวดมาอีหยังนำกันเนาะจ้าเนาะ ถ้าเบิ่งเป็นกำลังใจให้เอมี่เด้อจ้าเด้อใส่เวลานานอยู่จ้าเฮ็ดผลไม้นี่เนาะ เดี๋ยวจากเต็มหม้อนี่มันสิเหลือเท่าไหร่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันจ้า จ้าเพื่อนๆตอนนี้แยมของเอมี่ก็พร้อมแล้วเนาะจ้าเนาะเบิ่งเด้อจ้า จากเต็มหม้อเนาะจ้าเนาะก็สิเหลือซ้ำนี่ละค่ะ เห็นบ่จ้ามันมืดแล้วเนาะจ้าไฟเฮือนเอมี่มันสิมีหลอดเดียวเด้อจ้าในห้องครัวนี่ละค่ะเขาเจ้าก็ใส่ไฟสีเหลืองค่ะบ่แม่นสีขาวแบบบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะมันก็มองบ่เห็นเนาะ ลักษณะของแยมที่ได้เนาะจ้าก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้าเนาะ เห็นบ่จ้า เดี๋ยวตอนนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวไปบรรจุขวดเนาะจ้าเนาะแล้วจังมาเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะว่าเอมมี่เฮ็ดออกมาได้จักขวดเนาะจ้าเนาะโอเคค่ะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าตอนนี้เดี๋ยวเอมมี่ก็สิมาบรรจุขวดเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะแยมของเฮาได้เนาะ เฮาก็จะบรรจุขวดให้เต็มนะคะเด้อ ก็พยายามสิบ่เฮ็ดให้มันเปื้อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตอนไอ้เขาฮ้อนๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันสิเป็นการ กำจัดเขาเอิ้นอีหยัง ซุนให้มันให้อากาศออกมาข้างนอกไหมค่ะมันสิเก็บได้โดนเนาะ เอมมี่ก็เฮ็ดมาแต่เช้าพุ่นละจ้ะจนค่ำค่ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งจักขวดหนึ่งนะจ๊ะเด้อ ขวดนี้ประมาณครึ่งกิโลเด้อค่ะเด้อ โอเคได้แล้วค่ะเดี๋ยวเอมมี่ก็สิปิดฝาเนาะค่ะเนาะปิดฝาให้แน่นเด้อจ้ะเด้อ แน่นที่สุดค่ะจากนั้นเฮาก็สิคว่ำไว้ในพื้นเนาะค่ะเนาะในโต๊ะในเอียงของเฮามื้อเช้ามาจนมันเย็นเฮาจะหงายขึ้นเด้อจ้ะเด้อ จ้าเพื่อนๆและนี่ก็คือแยมที่เอมี่กวนได้เนาะจ้ะเนาะเอมี่เฮ็ดรอบนี้ได้10ขวดใหญ่กับ 2-3 ขวดน้อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าได้ให้แม่ย่าไปแล้วเพิ่นว่าสิเอาไปฝากหมู่เนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวสิขนไปไว้บ้านแม่ย่าอยู่ห้องใต้ดินเนาะจ้ะเพื่อว่ามันสิอากาศเย็นสิเก็บได้โดนเนาะจ้ะ แล้วก็ที่เหลือในหม้อก็มีจ้ะ ที่เหลือในหม้อเอมี่คิดว่าสิเฮ็ดขนมหวานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดขนมหวานหน้าแยมค่ะเดี๋ยวคันมื้อใดมีโอกาสฤกษ์งามยามดีเดี๋ยวสิได้ตัดคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะเด้อไว้ติดตามให้กำลังใจเอมี่เด้อจ้ะเด้อว่าหน้าตาขนมหวานเอมี่สิออกมาเป็นจังใดเนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มันเย็นแล้วเดี๋ยวสิไปอุ่นจ้ะอุ่นแล้วก็สิเฮ็ดขนมหวานเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจ Ammy มาโดยตลอดนะจ๊ะคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ammy เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ Ammy ต้องขอตัวไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า